ก่อนที่จะไปรับชมคลิป วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันครับ ต้องนี่เลย CozerShop กดได้ทุกแพ็ค ราคาถูกกว่าเติมเอง แอบแฟนโอนได้สบายใจ ถูกดีเติมว่องไว บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆก็สามารถ search ใน Facebook ว่า CozerShop เพื่อนๆก็จะเจออยู่บนสุดอันแรกเลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานกับการเปิดกาชานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทดสอบดวงของผมกันหน่อย กับการสุ่มตู้กาชาสรรสร้างเซียนนะครับ หลังจากที่ผมเปิดตู้เพื่อหาน้อง Diona ปลดกลุ่มดาว max ไปแล้วนะครับ ผลพวงของมันนะครับก็คือนี่ครับ กลุ่มดาวของหนิงกวงของผมนะครับทะลักจนไม่รู้จะทะลักยังไงแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้องเนี่ยอยากจะให้ผมปั้นมากเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทดสอบกันหน่อยว่าน้องอยากให้ผมปั้นจริงหรือเปล่านะครับ โดยสิ่งที่ผมจะทดสอบก็คือ ผมจะมาเปิดตู้สรรสร้างเซียนตู้นี้นะครับหนึ่งการันตี มาดูว่า Skyward Harp หรือว่า Memory of Dust จะออกมาให้ผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผมวางไว้นะครับ ก็จะเป็น Memory of Dust นะ เพราะว่าจะเอามาให้น้องหนิงกวงครับ ถ้าได้มาเนี่ยผมบอกเพื่อนๆไว้เลยนะ ว่าผมเนี่ยจะปั้นน้องหนิงกวงขึ้นมาแซงทุกตัวเลยครับ แต่ถ้า Skyward Harp ออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องคิดดูอีกทีนะ ว่าจะให้ตัวไหนใช้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันตัวละครที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนที่มีความจำเป็นต้องใช้ Skyward Harp นะครับ แต่เอาจริง Skyward Harp มันไม่ได้แย่นะ เป็นธนูสาย damage จะพูดว่าดีที่สุดในเกมตอนนี้ก็ไม่รู้สึกผิดนะ เพราะความสามารถของมันนะครับ เพิ่มทั้ง cri rate cri damage นะ มันโกงมากๆ แต่ถึงจะโกงแค่ไหนถ้าไม่มีตัวใช้ก็เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาเปิดหนึ่งการันตีหา Memory of Dust กันครับสำหรับประวัติการเปิดล่าสุดของผมนะ ใครที่ได้ดูผมเปิดสุ่มตู้อุปกรณ์ไปนะครับ ผมเปิดไปตอนตู้น้องคลีนะ โดยการันตีรอบสุดท้ายที่ผมได้มาเนี่ย ก็ได้มาเป็นสมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็หอก Skyward มาอีกหนึ่งอันพร้อมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผมต้องสุ่มอีกประมาณ เจ็ดสิบหก roll เพื่อลุ้นการันตีรอบนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะสมหวังหรือว่าจะเกลืออีกรอบนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เอากำลังใจช่วยผมด้วยแล้วกันผมแลกไว้ก่อนเลยแล้วกันครับ หมื่น เม็ดนะ โอเค แลกเปลี่ยนมาเลยครับ Primogem ของผมก็พร้อมนะ พร้อมแล้วก็มาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ มา สาม สอง หนึ่ง ครั้งแรกนะครับ ไป ต้องบอกว่าไม่ได้เปิดนานนะครับตู้นี้ โอเค สำหรับอาวุธสี่ดาวต้องบอกว่าตู้นี้ผมไม่ได้มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษนะ อยากได้ก็อยากได้ห้าดาวมาเลยนะครับ สิบครั้งแรก โอเค Eye of Perception นะครับโหได้อันเดียวจริงเหรอ โอเค น่าจะอันเดียวครับ เรียบร้อยนะ ครั้งแรกแตกเป็นที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ก็มาต่อเลยครับ ครั้งที่สองนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เป้าหมายยิ่งใหญ่ของเราคือ Memory of Dust ครับ เพิ่ง ยี่สิบ โลนะ Favonius Lance นะครับ ไม่ได้ใช้นะอันนี้ มา มีอีกไหม ขอเป็นตัวก็ได้นะ สี่ดาว เอาจริง ไม่อยากได้ของครับ มาที โอเค เรียบร้อยครับ ก็มาครั้งที่สามต่อเลยนะ มา ยังคงกลิบอีกเช่นเคยครับ โอเค Eye of Perception อันที่สองนะครับ กดไปเรื่อยๆ ธนูลัสนี่ผมก็ไม่อยากได้แล้วนะ เพราะว่าธนูลัสของผมตอนนี้ก็ตันแล้วนะครับ นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บนะครับ โอ้โห เกมนี้ มันมี มันมีระบบตรวจจับอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงๆ โอเค รอบนี้ได้สองอันนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ต่อไปจะเป็นรอบที่สี่นะครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวครับ รอบนี้ผมเปิดไม่ถึงการันตีนะ เอาจริงช็อกมากครับตอนนี้ ที่เหลือตอนนี้นะครับ ขอเพียงแค่ Memory of Dust ออกมานะ จบเลยครับ จบจริงๆ รอตู้หน้าจงลี่เลยนะ มา สาม สอง หนึ่ง Memory ต้องบอกว่าตอนนี้ใจผมนี่เต้นแบบเต้นสุดๆเลยครับ เอาใจช่วยทีนะ มาที สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ยังวะยังยัง Memory of Dust Memory of Dust ท่องไว้ไม่เอา Skyward Harp นะครับ Memory of Dust Memory of Dust โอ้โห เดี๋ยวธนูรัดมาวะไอ้เหี้ยมันเป็นลางวะเนี่ย เอาใจช่วยผมด้วย น้องหนิงกวงผมจะได้มีของใช้นะครับ สาม สอง หนึ่ง มา สาม สอง หนึ่ง มา โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห Skyward Harp นะ โอ้โห Skyward Harp เกตโตครับ เอาจริง ไม่ดีใจเลยอันเนี้ย แต่ถ้าถามผมว่ามันดีไหมนะครับ มันดีมากนะ แต่อย่างที่บอกครับ คือผมไม่มีตัวให้ใช้ครับ แล้วสำหรับชายที่ผมจะปั้นเนี่ย ผมก็กะว่าจะใช้ธนูรัดอยู่แล้วนะ เพราะอุตส่าห์ได้มาปลดถึงขั้นห้าเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เก็บไว้ใน ไอ ดี ไม่เสียหายครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็สรุปผลประกอบการในวันนี้นะ น้องหนิงกวงนี่รู้สึกว่าจะไม่อยากให้ผมเล่นสักเท่าไหร่นะ คือมาแต่ตัวนะครับ อาวุธไม่ยอมมาให้นะ แต่วันนี้ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าการันตีสีทองมันออกมาก่อนกำหนดนะ ทำให้ผมเสียเพชรไปแค่ หก พันสี่ร้อย หรือว่า สี่สิบ โลเท่านั้นครับ เอาจริงต้องบอกว่าน้ำตาจะไหลนะ เพราะเปิดกาชาเกมนี้ผมเนี่ยเปิดได้ก่อนการันตีจริงๆเนี่ยน้อยมากๆครับแทบไม่เคยหลุดออกมาก่อนเลยนะ สรุปก็เลยได้เป็นเจ้า Skyward Harp มาแทน Memory of Dust นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันไม่มาเนี่ยแสดงว่ามันไม่อยากให้เราเล่นนะ เพราะฉะนั้นน้องหนีกวงเนี่ยผมก็พับโปรเจกต์เก็บไปเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปที่ผมจะปั้นเนี่ยก็น่าจะเป็น Childe นะสำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอ้ตู้กาชาอุปกรณ์สรรสร้างเซียนครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะคอมเมนต์เตือนสติเพื่อนๆกันนิดนึงนะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกันแน่นอนครับ คือใครที่จะเปิดหาอุปกรณ์อะไรนะครับ เวลาอุปกรณ์ชิ้นไหน ถ้ามันออกมาอันแรกเนี่ย มันมีโอกาสค่อนข้างสูงนะ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวบวกกับตัวเองก็ประสบพบเจอมาแล้วนะครับ คือถ้าอาวุธระดับ ห้า ดาวชิ้นไหนมันออกมานะครับ หลังจากนั้นโอกาสออกอาวุธชิ้นเดิมซ้ำๆเนี่ยมันเยอะนะครับ สมมุติถ้าเราอยากได้ Memory of Dust นะครับ แต่ว่าเปิดได้ Skyward Harp เมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่เปิดต่อเนี่ยมันก็จะเป็น Skyward Harp ออกมาเรื่อยๆก็มีค่อนข้างสูงนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นคนแชร์คลิปเปิดตู้กาชาอุปกรณ์มากันพอสมควรแหละผมว่านะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครเปิดตู้กาชาอุปกรณ์ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ระดับใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Genshin Impact อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ